ว่าสิไปขัดพื้นยังบ่ทันได้ไปอยู่เลยไปออกไปซื้อน้ำยาขัดพื้นมันค่อยสิขัดพื้นได้สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะเก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อเก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching. Thank you so much. แสดงว่าหม้อแปลงระเบิดฝั่งอีกฝั่งทางพู้นติฝั่งทางพี้บ่นั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยยามเที่ยงเด้อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนสวัสดี เอ ไอ สวัสดี พี ยู Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house Duangduean Thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องอันนี้ขึ้นบ่โดนดอกบ้านขึ้นเก็บทรัพย์เก็บเหรียญพี่น้องขึ้นเก็บทรัพย์เก็บเหรียญโอ้ลืมไปเอาอันนั้นมาเลยอันนี้ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ดอกบ้านเน็ตเบิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเน็ตเบิดแล้วหาเงินไปเติมเน็ตอีกก่อนเน็ตเบิดแล้วบัดนี้เติมไล่ๆกันเด้บัดนี้อันนี้เติมไปแล้ววันนี้ยังอันยังบ้านหลังนี้บ่ทันเติมเติมแล้วก็ยังช่องใหญ่อยู่บัดนี้ช่องใหญ่ก็สิได้เติมอีกช่องใหญ่ก็ค่าเน็ตก็แพงเด้พี่น้อง พันหก พู้น พันหก งวดนั้นก็ไปเติมตั้งพันเจ็ดพันแปด พู้น ก็สิได้หาเงินมาเติมเน็ตอีก อย่างน้อยก็สองพัน สองพันกว่าพู้นแหล้วค่าเน็ต ได้เงิน พิเศษก่อนค่อยสิไปเติมเน็ตพี่น้องเอ้ย ทำงานหาเงินเติมเน็ตต่ออีกก่อน หวัดดีค่ะ หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง
อ้าวก็โซดาก็ ซื้อเป็นลังไว้เนี่ยค่ะแล้วก็ แล้วเอาโค้กใช่ไหมคะโค้กกับกาแฟ ก็เอาซีโร่ใช่ไหมล่ะคะ เอาแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะ สามล้านดวงใจ สี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ไคอยู่หม้อปอง หม้อแปลงแตก อั่น ไฟบ่ดับ ไฟยังเฮ็ดได้อยู่ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง